คลิปมาแล้วเหรอ ซอมาแล้วดูสิ ไหนดูอีซอมาแล้ว อีซอ เอ๊ะคลิปอะไรนะ คลิปอะไรอ่ะ
มันแฉ
อ่าแล้วไปทำยังไงให้มันแชร์
อุ๊ยคุ้นๆน่ะ
อันนี้มัน เรื่องเก่าคือก็จะไปออกรายการไม่ได้ออกรายการเนี่ยไปทำคดีแล้วทีนี้ออกข่าว
อืม
ออกข่าวแล้วเหมือนว่าแบบเขาไม่ชอบขี้หน้ามั้ง
อืม
เขาเลยไปขุด แล้วไอ้หมวยมันเคยโพสต์อย่างเงี้ยมานานแล้ว
เอาแล้วเขาเอาลบไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ลบไปแล้วแต่เหมือนมันมีคนแคปไว้แล้วไปส่งให้เพจอีซอ
อีหมวยหรือเปล่า
ไอ้อีหมวยนั่นแหละไม่ใช่ใครหรอก
โอ้
แล้วไปทำอีท่าไหนให้มันแฉแล้วมันไปแฉทำไมอ่ะ
คลิปที่อ้อเปิดเมื่อกี้ไหมอุ๊ยไม่รู้
แล้วมันไปแฉทำไม ก็คบกันอยู่ไม่ใช่เหรอแล้วไปแฉกันทำไม
อะไรนะไปแล้ว
หมายถึงว่าก็คบกันอยู่ไม่ใช่เหรอแล้วไปแฉกันทำไม
คบกันบ้าอะไรเลิกกันยุ่งกับกันตั้งนานแล้ว
มันจะมีคำรับสารภาพ
เอา
ที่ว่าทำร้ายผู้หญิง
แล้วจะแก้ต่างว่ายังไงอ่ะ
ไม่ต้องไปฟังอีซอฟังที่นี่ <laughs> เพราะเอามาจากอีซอ
ก็ เราก็บอกว่าเราไม่ได้ทำ ในส่วนของการเจ้าชู้ตอนนั้นผมโสดครับมันก็ไม่แปลกหรอกที่ผมจะคุยกับผู้หญิงหลายคน
11 นาทีค่ะคลิปนี้
เอออันนี้รู้อยู่ แล้วได้ไปทำร้ายร่างกายเขาจริงหรือเปล่าล่ะ เอาตรงๆ
ผู้หญิงคนนี้ฉลาด
แล้วได้ไปทำร้ายมันจริงไหมนะ
อ๋อ ตบมันนะนะ
ไม่ อันที่ส่งมาให้ดูอะเราได้ไปทำร้ายมันจริงไหมนะเข้าดูเมื่อกี้ เห็นส่งมาก็เลยเข้าดู
อันที่ตบมันนะเหรอ
เออเห็นที่ส่งมาก็เลยเข้าดูในเพจ
เอาตบตื่นแล้วเหรอ
ฮะ
ตบตื่นแล้วเหรอ
มดมดไม่ใช่กบ
หมด
มด มดที่อยู่อมตะ นี่ไง
หมดไหนวะ
เข้าดูเพจเมื่อกี้เนี่ย มันบอกว่าฝีมือของทนายคนหนึ่งที่อยู่ในทีมทนาย ทำร้ายร่างกายแล้วก็มี ต้นอ้ออะไรสักอย่างมาเม้นเนี่ยบอกว่าให้ช่วยไหมนั่นนู่นนี่
อืม
พอดีเห็นส่งมาก็เลยเข้าดู เข้าส่อง
เออเออ คือในส่วนเนี้ยมันนานแล้วนานมากแล้ว
อ่ะแล้วได้ทำร้ายมันไหมล่ะ
เคยตบมัน
สารภาพเองนะจ๊ะ น้องคนนี้ฉลาด พยายามถามว่าได้ทำร้ายเขาจริงหรือเปล่า จำไว้นะผู้ชายผู้หญิงเนี่ยเวลาที่เขารักมากเขาก็รักสุดๆแต่เวลาที่เขา หมดรักแล้วเกลียด เขาก็จะทำให้คุณเจ็บหนักที่สุด เป็นไงอ๋อมีคลิปยาวกว่านี้ อันนี้อีซอเปิดนะ สารภาพเลย นะนาตาชาฉัน วงการภาพยนตร์เรื่องส่งรายละเอียดมาทาง inbox ช่องทางแอปฟ้าบ้านฟ้านะคะ
มีคลิปกล้องอยู่แต่ว่าเป็นกล้องหน้าร้านมันต้องไปตามต่อเพราะเขาไม่รู้ว่าเขาจะไปตามตรงไหน
เดี๋ยวลงเพจก็น่าจะมีตำรวจตามมั้ง รถไม่ได้เป็นอะไรเยอะแต่เขาตามไปอย่างนี้หรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่น่าไปตามเลยอะ น่าจะแจ้งความเอา
ไม่รู้ว่าชนเยอะไหมเดี๋ยวดูคลิป
ชนตรงไหนรถจอดเหรอ
เดี๋ยวดูกันนะ
คลิปยาวกว่านี้มีจ้ะ มีตั้งแต่ต้น11นาทีค่ะเอามีคลิปอะ น้องเขาส่งมาให้ทั้งอ้อทั้งซอเลยค่ะ คลิป11นาที
อืม
จะฟังอีกเหรอ ขอยาวๆฟังไม่เข้าใจ เอา ทนายฟ้องต้นอ้ออีกคดีก็ให้เขาฟ้องไปค่ะฟ้องไปเลย ฟ้องอะไรเขาฟ้องอ้อเรื่องไปยื่น ตรวจสอบมารยาทนายความวันที่5 สิงหาขึ้นศาลที่ดอนเมือง ส่วนคดีที่เด็กชาย ลูกเขาเนี่ยนะคะ อาจารย์น้องเนี่ยแจ้งความอ้ออยู่สุราษฎร์ฟ้องตรงอยู่ที่ศาล ฟ้องทนายอนันต์ชัยอี้แทนคุณแล้วก็ชลิดาค่ะ อันนี้ไปขึ้นศาลเดือนนี้เหมือนกัน ก็ไม่ได้หวั่นนะ เขายังไม่โดนยึดใบอนุญาตหรอกค่ะ โอ้ไม่ไรพวกหัวแล้วค่ะ อย่าเปิดหมดนะคะให้เขาแก้ไปสิ ให้เขาแก้ไปเอาเปิดหมดเรื่องอะไร คลิปพวกนี้ไม่ใช่เรื่อง เขาคัดคนไง ก็คัดคนมาก็ขุดหมดแหละค่ะ เรื่องต่างๆอ้อไม่ได้เปิดทั้งหมดหรอก อ้อเปิดให้ทุกคนรู้นิดๆหน่อยๆเอง แล้วก็ปั่นประสาทให้แม่นอนไม่หลับเท่านั้นแหละ อ้อก็รู้นะว่าควรทำอะไร นะคะ ไอ้อย่างคลิปพวกนี้ไม่ได้มีผลอะไรอยู่แล้ว คุณเข้ามากับแก๊งนี้เป็นธรรมดาค่ะ ก็จะต้องถูกอะไรแบบนี้
ไม่
15ไม่ได้เกี่ยวกับอ้อนะคะ วันที่15ไม่ได้เกี่ยวกับอ้อค่ะอ้อไม่ได้ไป
อืม
ไม่เกี่ยวค่ะ แยกไม่ได้เตอร์เมลมูลนิธิสร้างยัง ไปสร้างซะ
ไม่คือ
เอาตอนนี้เลยบอก
เขาอะจะแชร์
ใช่
แม่ส่งเบอร์เครื่องนี้มาหน่อยมันต้องใช้เบอร์เครื่องนี้สมัคร
เขาเขาแบบแชร์ story ของเพื่อนคนนี้ใช่ไหมแล้ว
แป๊บหนึ่ง
เขาจะปั่นแชร์ไงแล้วแบบมันงงว่าแบบแชร์กัน
ของพระเกตเหรอ
ใช่
เยอะจัง
เขาจะส่งอันนี้ให้เราส่งไปทางนู้น
เขาก็เลยบอกว่า
เอาส่ง
แชร์
เอาเมลเธอมา
ขึ้นเยอะๆอะ
ยังไม่มีเมล
เมลของเธอก่อนเอามา
เขาก็เลยแล้วก็เลยถามว่า
เอาส่งให้ป้าเกตเดี๋ยวเขาจะส่งที่แบบฟอร์มมาแล้วก็
เพื่อนก็เลยแชร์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 แบบ
เราค่อยส่งต่อไปทางบอร์ด
มันก็
กำลังเชื่อมจิตกันอยู่ อ๋อเขายังไม่ได้โดนยึดค่ะยังปกติเลยอันนั้นเป็นข่าว
แต่ตอนแรก29เลย
วันที่1เขาใช้ชื่อเด็กฟ้องค่ะ น่าจะแต่ว่ามีตัวแทนนะก็คือแม่
ใช่ตอนแรก แบบ
ส่งมาที่เมลนี้ก่อนค่ะเดี๋ยวเวลาพวกอ้อส่งไปทางนั้นจะใช้เมลมูลนิธิส่ง คุยงานก่อนงานคุยได้ทั้งวัน
หัวเขา
ของอ้อไปวันที่1นะคะวันที่15ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับอ้อนะคะ คนละส่วนกัน
ดูดู เบตาดีนเขาทำอะไร
วันที่1ไปให้กำลังใจพี่หนุ่มได้ค่ะ วันที่1เราไปให้กำลังใจคนที่ถูก ฝั่งเชื่อมจิตนะคะ
บอกว่ามันเหมือนกลิ่นในโรงพยาบาล
ไล่ฟ้อง นะคะสิ่งที่พวกอ้อกำลังทำอยู่เนี่ย เราว่าเราเดินตามแนวทางในกรอบของกฎหมายอย่าลืมว่าตอนนี้เรื่องเข้าสู่กระบวนการของตำรวจ กระบวนการศาลแล้วเวลาที่เราจะทำอะไรนะคะเราต้องใช้สติ
ตู้เลย
ในการเดินหน้าต่อสู้ นะคะอะไรที่ทำแล้วฝั่งนั้นจะได้เปรียบทางพวกเราจะไม่ทำ
ทำหน้าเป็นหมูเลยตาก็บวมร้องไห้ก็เป็นหมูอ้วนหมู
อันนี้ทนายอนันต์ชัยท่านก็ชี้แจงกับพวกอ้อมาแล้วแล้วก็
เห็นไหม
ไม่ได้มีส่วนร่วมที่จะเข้าไปร่วมวันที่ 15ค่ะ
ไปดูหัวเขา ไปดูหัวเขา
คนทั้งประเทศอ่ะไม่เอาเชื่อมจิตอ่ะมีแต่พวกมันนั่นแหละไม่กี่สิบตัว
<laughs> ไม่คุยได้แหละ ก็คือพูดว่าหลอกตายใช่ไหม
15ไม่ได้มีอะไรค่ะ17ค่ะ17เป็นวันที่ขึ้นศาล ของพม.ร่วมมือดีทำงาน